รยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่านะคะ
ฮะ
สองหนุ่มเขาก็จับปลากันอยู่ในลำห้วยแบบนี้
อ๋อนี่วิทย์บอวิทย์บอ
โอ้สาวๆนี่ก็
จับปลาโชว์ส
เยอะเลยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ฮะ
าว
อ่าสาวๆเป็นยังไงคะนี่อาจารย์อาจารย์ดูสิคะไม่
โอ้ หนุ่มๆกะว่าจะโยนปลาให้ซะหน่อย
คุณบีฮะ ระวังแผลปลีครับระวังแผลปลีฮะน้องบีคลิปน้องบีนี่อาจจะไปที่ดีได้
เบาๆนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนจริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มสาวประเภทสองนะคะนั่งเชียร์หนุ่มๆว่าจับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ปลาอยู่ก็เลยไม่รู้ว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องบี
คะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ว่ามันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ
ตั้งใจใช่ไหมคะ
อาจจะแกล้ง
อาจจะ
ตั้งใจจะ
ลงไปแบบ
ตั้งใจ
ถลายลง
เนียนๆนะคะ
ร่วงลงไป
ไปจริงๆ
ๆเขาโยน
เออ
อยากจะให้หนุ่มๆข้างล่างเนี่ยรอรับ
ให้อีกคนนึงนะเขาโยนให้ผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพู
เออ
เออ
แต่ไงพี่เสื้อเหลือง
เนี่ยพอลงไปแล้วก็ไม่อยากจะขึ้นมาเลยนะคะดู
อะไรอะไร
อ่ะทำล้มทำ
สิคะ
อ่ะแผนสูงแผน
ล้มนะคะ
เออก็ลงไปแบบเนียนๆนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยลองไปหาดูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมิวสิกวิดีโอเพลงลูกทุ่งนะคะเออก็ตัดมานะ
สูง ฮะ อ๋อ
ค่ะ
คะได้ชมกัน
เออ
นี่นะคะ
จริงๆอาจจะเป็นฉากหลุดหรือเปล่านะคะ
โอ้ยขำ
ฮะ
คือจริงๆหาจังหวะจะลงอยู่นานแล้วไม่รู้จะลงท่าไหนดีนะคะสะกิดเพื่อนช่วยผลักลงมาหน่อยนะคะ
อายอายอาย
นี่ลงไปเลย
ฮะ
พอลงมาแล้วอาย
นะคะ